สวัสดีครับขณะนี้ทีทูมาเยือนเด็กๆแล้ว สนุกกับทีทูวันนี้ถูกใจเด็กๆแน่นอนโอ้นั่นไงหน่วยความจำการประดิษฐ์เรียกมาอีกแล้วสงสัยอยากจะชวนเด็กๆไปสนุกด้วยกันแล้ว เอาล่ะเด็กๆจะได้ประดิษฐ์ว่าวไม่มีโครงเริ่มจากอุปกรณ์กระดาษอ่อน ดินสอ กรรไกร ไม้จิ้มฟัน ได้ ขั้นแรกหน่วยความจำบอกให้เด็กๆตัดกระดาษอ่อน ขนาดกว้าง 20 ยาว 25 เซนติเมตร แบ่งกระดาษออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันทั้งด้านกว้างและด้านยาว พับตามรอยประเข้าหากันและให้กระดาษตั้งขึ้น ใช้ไม้จิ้มฟันเจาะรูตรงที่กำหนดตำแหน่งไว้ ร้อยด้ายแล้วผูกให้แน่น เรียบร้อยนี่ละว่าวไม่มีโครง มีของเล่นชิ้นใหม่แล้วนะเด็กๆอย่าเพิ่งรีบไปเล่นสนุกจนลืมเก็บอุปกรณ์นะครับวันนี้ทีทูขอลา สวัสดีครับ